สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Papawarin ป้องกันเลขที่ ยี่สิบสาม ม สี่ทับสาม ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเกี่ยวกับกิจกรรมที่ สี่ ก็คือ STEM Yogurt Innovation นั่นเองค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ นมสดรสจืดชนิดพาสเจอร์ไรส์ ห้าร้อยมิลลิลิตร โยเกิร์ตธรรมชาติไม่มีน้ำตาล กลิ่น รส สองช้อนโต๊ะ ภาชนะที่มีฝาปิด ขวดแก้ว โหล หรือกล่อง หม้อหรือภาชนะสำหรับอุ่นนม ผ้าขนหนูหนาๆ ช้อนสะอาด วิธีการทำ ใส่นมสดรสจืดชนิดพาสเจอร์ไรซ์ลงไปในหม้อ แล้วเราก็จะอุ่นนมไปเรื่อยๆ ใส่โยเกิร์ตธรรมชาติที่ไม่มีน้ำตาล กลิ่น รส สองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ จนกว่านมกับโยเกิร์ตจะเข้ากันได้ดี พอเสร็จแล้วก็จะเทใส่กล่อง แล้วก็นำผ้ามาห่อไว้แบบนี้ เราจะห่อแบบนี้ หกถึงแปด ชั่วโมง เสร็จแล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นอีก สอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของโยเกิร์ตสูตรที่หนึ่งของเราค่ะ วิธีการทำ เทนมสดรสจืดชนิดพาสเจอร์ไรซ์ลงไปในหม้อ แล้วเราก็จะอุ่นนมแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอนมอุ่นเราก็จะใส่โยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะลงไปในหม้อนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะทำการคนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้นมกับโยเกิร์ตเนี่ยเข้ากัน แล้วเราก็ทำการใส่คาราเมลลงไปในหม้อ เราก็จะทำการคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคาราเมลจะละลายหมด เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ ปิดฝาให้สนิทเรียบร้อย แล้วก็จะนำมาห่อผ้า แล้วก็ทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมง และนำไปแช่ตู้เย็นอีก สอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาโยเกิร์ตของเราสูตรที่สองค่ะ ที่ใส่คาราเมลเพิ่มเติมเข้าไป จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ